สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทำเมนูราดหน้ากุ้งค่ะ วัตถุดิบก็เลื่อยอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เก็บผักเอาข้างเรินนะคะ ใส่ไข่ ผักก็จะมีแครอทผักเคล คะน้าเราจะใส่เป็นเส้นก๋วยจั๊บค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเส้นก๋วยจั๊บมันเขาไม่ได้เป็นเส้นม้วนมานะ เขาเป็นมาพันนีเขาเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เส้นก๋วยจั๊บนี้ถึงเขาจะไปม้วนตอนที่เราลวก ราดหน้านี่เราจะใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนเอาที่ตัวเองอยากกินเลย วันนี้เราก็เก็บข้างบ้านได้มาซ่องอย่างนะคะ เราก็ใส่ซ่องอย่างคะน้าอ่อนๆของเรา ใส่ผักเยอะๆไปเลยนะคะ กินแบบอาหารสุขภาพมั่ง แครอทเลื่อยอยู่นานเร่งเลย แครอทรูปดอกไม้ของเรา เริ่มแรกนะคะ เราจะลวกเส้นก๋วยจั๊บก่อน ให้เดือดให้ดีนะทุกคน แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลย อย่าให้แน่นแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจิพันกันมั่วตัวเม็ด ต้มจนกว่าเส้นจะสุก หรือใช้เวลาประมาณห้านาทีก็ได้เนาะ จะบอกว่าเส้นข้าวมวนสวยจังทุกคนเออใช้น้ำเปล่าแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งมันก็ได้นะคะ เอาที่มีที่บ้าน คน ให้ละลาย เส้นที่เราต้มไว้ใช่ไหมคะ เราก็เอามา เนี่ยเทน้ำร้อนออก เนี่ยค่ะ เส้นที่เราลวกไว้เอาไปแช่ลงในน้ำแป้งนะคะ ก่อนทำราดหน้าค่ะทุกคน เราจะเตรียมน้ำนะคะ ใส่กับแป้งมัน คนนะคะ คนในแป้งมันละลายให้ดี ใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่ากะกะกะเอานะอย่ามากแรงอย่าน้อยแรง ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสถั่วเหลือง ใส่ผักแข้งค่ะ แครอท การคะน้า ใส่กุ้งค่ะ ใส่แป้งมันค่ะทุกคน แล้วก็ใส่คนสักทีนะ ใส่ไข่แดงค่ะ ไข่นี่เราใส่ไข่เป็นก้อน อ่า น่ากินมากทุกคนค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำนะคะ นิดเดียวให้สีสันสวยงาม เริ่มน่ากินแล้วนะคะทุกคน ใส่ผักของเราเลยคะน้า ผักเคล เหยาะน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพิ่มกลิ่น เพิ่มความหอม ราดหน้ากุ้ง ไข่เป็นหน่วยเลย น่ากินมากๆเลยค่ะ
อืม อร่อย
อร่อยเลย
อืมอร่อยเลยนี่
ราดหน้าเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เราก็เดินมานั่งกินที่ลูกน้ำนะคะทุกคน ให้ป๊าป๊าชิมราดหน้าก่อน ของมามีใส่พริกแล้ว
อืม
อร่อยไหม
ไม่ปรุงปรุงก็อร่อยนะ
หรือมั่งผักแคล
เขาเคยเป็นตำราดหน้ากันด้วย
ร่อย
อืมว่าหมัก
เลย
โอ้หลอดหน้าเต้นกวยจับมากินยา
อืม อืม
มันนี่ร่อยกว่ากันนะนี่ อืม ทำไมอร่อยแบบนี้ หมามิ้งเก่งมาก
อร่อยไหมลูก